เขาเนี่ยค่ะแล้วความจะดีว่าไฟนะ
เทียนถวายทั้งทาน
อ้าวยังพูดไม่ฟัง
มาเขียนชื่อนามสกุลของท่านและครอบครัวของท่านลงบนต้นเทียนลอยฟ้าพระป่าบุญใหญ่
นะ จะตาน้ำเย็นๆก็ในตู้แช่ตู้
ช่วยหลวงพ่อสร้างพระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์ด้านที่การงานการเงินและสูงเหมือนที่ท่านสร้างนะครับ รับพยันหลวงพ่อไปแล้วนะครับไปได้พยันนะ
มันลงมาจากด้านบน พยายามนะ พยายาม สร้างบุญสร้างกุศลกันจากปิดทองเสร็จแล้วมาภาวนาเสร็จ
เวลาพระภิกษุสามเณรที่ออก